หมิ่นประมาทคืออะไร พูดแบบไหนถึงผิดกฎหมาย ในยุคที่โซเชียลมีเดียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การแสดงความคิดเห็น การโพสต์ หรือการแชร์เรื่องราวต่างๆ ทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว แต่หารู้ไม่ว่า บางครั้งการกระทำเหล่านี้อาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยไม่รู้ตัว และอาจนำไปสู่การถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น เพจทนายใกล้ตัวจะมาอธิบายหลักเกณฑ์ และตัวอย่างของการหมิ่นประมาทแบบเข้าใจง่าย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสองหก ได้ให้ความหมายของการหมิ่นประมาทไว้ว่า ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท อธิบายง่ายๆ คือ การที่เราไปพูดหรือเผยแพร่เรื่องราวของคนอื่นให้คนอื่นฟัง บุคคลที่สามซึ่งต้องไม่ใช่การพูดกันสองต่อสองกับคนที่ถูกกล่าวถึง แล้วเรื่องที่พูดนั้นมีแนวโน้มจะทำให้คนนั้นเสียชื่อเสียง หรือทำให้คนอื่นมองเขาในแง่ลบ ดูถูก หรือเกลียดชัง ย่อมสร้างความเสียหายให้กับคนนั้นแล้ว ไม่ว่าเรื่องที่พูดจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ โดยการกระทำที่จะถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นั้น จะต้องมีองค์ประกอบครบทั้ง สาม ข้อ ดังนี้ หนึ่ง. การใส่ความผู้อื่น คือการยืนยันข้อเท็จจริงอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการพูด เขียน พิมพ์ หรือแสดงกิริยาท่าทางต่างๆ ที่ สอง กระทำต่อบุคคลที่ สาม หมายถึงต้องมีคนอื่นอย่างน้อยหนึ่งคนมารับรู้ข้อความนั้นด้วย เช่น การโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย Facebook หรือไลน์กลุ่ม ก็ถือเป็นการเผยแพร่ต่อบุคคลที่ สาม อย่างชัดเจน สาม น่าจะทำให้เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง โดยข้อความที่กล่าวหานั้น ต้องมีเนื้อหาที่เมื่อคนทั่วไปได้ฟังแล้ว รู้สึกว่าผู้ที่ถูกกล่าวถึง น่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือเกลียดชัง โดยศาลจะพิจารณาจากความรู้สึกของคนธรรมดาทั่วไปเป็นเกณฑ์ ไม่ได้พิจารณาจากความรู้สึกของผู้ที่ถูกกล่าวหาเพียงฝ่ายเดียว ตัวอย่างเช่น นาย เอ โพสต์ เฟซบุ๊กว่า นางสาว บี ยักยอกเงินของบริษัท การกระทำเช่นนี้เป็นการยืนยันข้อเท็จจริง ที่ทำให้นางสาวบีเสียชื่อเสียง และถูกเกลียดชัง หวังว่าสาระความรู้จากเพจทนายใกล้ตัว จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมทุกท่าน ฝากติดตามทนายใกล้ตัวเพื่อรับชมเกร็ดความรู้กฎหมายดีๆด้วยนะคะ